ได้กินแล้วครับกับไอติมผลไม้ยักษ์ตัวดังของ Ruby ค่ะ เห็นในคลิปคนต่างชาติกินแบบเนี้ยเยอะมาก ตอนนี้ที่ไทยก็มีแล้วนะ ร้านนี้นะครับบอลมาเจอที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ตรงหน้าโมโมพาราไดซ์บอลกับพี่สาวมากันตั้งแต่ร้านเปิดเลยนะครับเพื่อจะมากินเจ้าสิ่งนี้น้องตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า 3D ไอศครีมป๊อปจากที่บอลเห็นนะครับเขามีทั้งหมด6รสชาติด้วยกัน ขอเริ่มที่น้องตัวนี้ก่อนเลยนะครับกับน้องมะม่วงแล้วก็ราสเบอร์รี่จะบอกว่าของจริงนะครับลูกคือใหญ่อยู่นะพอเปิดมาแค่เห็นสีสันนะครับก็คือน่ากินแล้วผิวด้านนอกพอกัดเข้าไปแล้วนะครับเขาจะเป็นตัว white chocolate กรอบๆตัว base ไอศครีมด้านในนะครับรสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นมะม่วงแต่ที่พี่สาวบอลชอบกินมากเลยนะครับก็จะเป็นน้องราสเบอร์รี่รสชาติไอศครีมนะครับเขาจะเป็น feel แบบผลไม้ออกนมๆแต่ทุกแท่งนะครับเขาใส่ผลไม้ถึงส่วนน้องสีเขียวตัวนี้นะครับก็จะเป็นเมลอน 3D รสสัมผัสจะมีความออกละมุนละมุนนะครับได้กลิ่นเลมอนแบบเน้นๆและไปกันต่อนะครับที่น้องเลมอนและก็สตรอเบอรี่ 3D เดี๋ยวจะให้ดูตัวสตรอเบอรี่นะครับว่าเขาเก็บ detail ดีขนาดไหนน้องเหมือนโดนไฟฉายขยายส่วนของโดเรมอนมาเลยครับเนี่ยแม้กระทั่งตัวเม็ดนะครับก็คืออยู่ครบส่วนเลมอนอันเนี้ยจะมีความเข้มข้นรสชาติเปรี้ยวอมหวานปิดท้ายกับน้องผลไม้ยักษ์สีม่วงนะครับกับองุ่นไหนทุกคนดูมาขนาดเนี้ยแล้วอยากกินน้องตัวไหนลองคอมเมนต์บอกบอลหน่อยนะองุ่นพี่สาวมันก็ชอบนะครับเหมือน feel แบบกินซูกาส่วนใครที่อยากกินน้องผลไม้ 3D ยักษ์แบบเนี้ยก็ไปกันได้เลยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 กับร้าน Ruby Crush